สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ SHOWROOM ที่น่ารักทุกคนนะครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่โครงการริทึมรัชดาห้วยขวางนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าก้าวแรกที่เข้ามาในโครงการนี้นะครับผมสะดุดตาการตกแต่งของที่นี่มากเลยครับทั้งดีไซน์ล็อบบี้นะครับโอ้โหสวยโดนใจมากครับผมเนี่ยนึกว่าต้องมาเดินแฟชั่นโชว์ที่นี่นะครับแหมงั้นจัดสักหน่อยเลยดีกว่า แถมการเดินทางยังสะดวกสบายนะครับดูจากพี่วุ้นเป็นต้นนะครับตื่นมาปั๊บนั่งรถ MRT มาปุ๊บโอ้โหลงที่นี่ครับทางออกที่2เจอโครงการเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเรา3คนนะครับพี่ตุ้มนะครับน้องวุ้นเส้นนะครับกับ EQ นะครับในรายการ
ใช่ครับ
SHOWROOM นะครับกับบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ริทึมคอนโดนะครับเรียกว่าเป็นแฟชั่นคอนโดสุดเท่ของกรุงเทพทีเดียวครับ
ครับ
เก๋มากๆเลยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากจะติด MRT แล้วนะฮะ
ครับ
ที่นี่นะครับโอ้พอผมเดินเข้ามาที่ล็อบบี้นะครับพี่ตุ้มครับรู้สึกถึงตอนที่ผมเนี่ยอยู่กับที่อุตกูตูที่ฝรั่งเศสนะครับสมัยที่เป็นอุตกูตูอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับวงการแฟชั่นอย่างผมเหลือเกินนะฮะดูครับเราที่เดินนะครับขอ
ครับ
music นะครับต้อง step ขานะครับต้องเดินอย่างนี้นะครับในแบบนางแบบนะครับต้องเดินอย่างนี้นะครับแล้วก็จับมันก็รู้สึกแบบผม ก็เดินกลับนะครับ
เนี่ยนะมันเกิดจริงๆนะคุณมันแบบมันเกิดเลยอะตอนเนี้ย
หล่อจังเลยนะ นั่งเฉยๆเลย
ไม่กูตัว
นั่งเฉยๆดีกว่าจ้ะ
ไม่
แต่ว่าการตกแต่งของที่นี่นะคะโหรู้สึกว่าเก๋แล้วก็เท่ไม่เหมือนใครเลยต้องถาม
ครับ
ครับ
กูรูนิดนึงนะคะถามพี่ตุ้มว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ไหนคะพี่
พี่อยากเรียกมันว่า posh style นะครับก็คือว่าไอ้คำว่า
พอส
posh เนี่ยความหมายเนี่ยมันมีหลายหลายความหมายด้วยกันนะครับเราอาจจะบอกว่าเป็นความเก๋ความเท่แต่พี่ตุ้มอยากจะใส่ความหมายที่ว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนใครมันเป็นอะไรที่มันเฉพาะตนเพราะงั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเดินอยู่นี่เราจะมีความรู้สึกว่าคุณจะดูดีนะแต่ก็เป็นดูดีแบบ
ค่ะ ค่ะ
EQ นะ
เป็น
ครับ
วุ้นเส้นก็จะสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
เอกลักษณ์ของตัวเอง
Aspiring Idea by AP วันนี้นะครับผมเลยอยากจะบอกว่าที่นี่ที่ริทึมรัชดาห้วยขวางเนี่ยเอาความเป็น posh เนี่ยมาใส่ในการตกแต่งแบบไหนทำกันยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันในช่วงนี้ครับ Aspiring Idea by AP ครับ
Aspiring Idea by AP ในวันนี้นะครับ เราจะมาอธิบายถึงการตกแต่งสไตล์ Posh Living จริงๆ แล้วสไตล์ Posh Living ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Posh Spice หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของคุณนายวิกตอเรียเบคแฮมครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นผู้นำแฟชั่นอยู่ตลอดเวลา การแต่งตัวที่โดดเด่นและมีลูกเล่น ทาง AP จึงได้จับ character ที่ชัดเจนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในการออกแบบของริทึมรัชดาห้วยขวาง เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้เดินมาในบริเวณล็อบบี้ของโครงการ ก็จะรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนแคทวอล์กของเวทีระดับโลก หรูหราด้วย Triple Volume Lobby การดีไซน์ lighting ตามจุดต่างๆ ที่เรียบหรูด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์หนัง และสำหรับ Aspiring Idea by AP ครั้งหน้า ผมจะยกตัวอย่างการนำสไตล์นี้มาตกแต่งในห้องชุดของโครงการริทึมรัชดาห้วยขวาง มาให้ชมกันเพื่อที่ได้เป็นแนวคิดในการประยุกต์มาใช้ที่บ้านของคุณนะครับ
โหใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วนะคะแต่ต้องมาถามอีคิวนิดนึงว่าเราเหมาะกับจะแต่งห้องแบบนี้ที่ไหนคะ
ครับ โอ้ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามรายการเราสัปดาห์หน้านะครับ ในช่วง Aspiring Idea by AP เนี่ย ผมจะมาให้ดูเลยว่าการแต่งแนว Posh เนี่ยเมื่อจะเข้ากับห้องของเราที่บ้านได้ยังไงนะครับ
อื
ต้องติดตามคราว
ไม่ยาก
ม
หน้านะ
ใช่ครับ
ครับน่าสนใจครับ
เอาละครับ แต่มาถึงที่แขกรับเชิญของเราดีกว่า
ครับ
สัปดาห์นี้นะครับ เป็นไอดอลผมเลย
อะไรอ่ะ
อืม
เป็นเจ้าของเพลงพวกนี้อย่างเช่น
ครับ
นี่คือเงา นี่คือเงาหรือเพลงเธอในโลกนี้ไม่มีไม่รู้ละร้องขาดความทรงจำให้คิดถึงอดีต
อย่าเลยเดี๋ยวเพลงเขาเสียหายหลายคนคงคิดออกแล้ว
ครับ
พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นั่นเองนะครับแต่ง
โอ้โห
Sleepless Society 1 2 3 มาแล้วนะครับ แล้วก็เพลงดังอีกมากมาย
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขาอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ใช่
ครับ
เข้าไปบุกถึงห้องนอนเขาเลยนะฮะช่วงหน้าเจอกันแน่นอนครับ
อืม ครับ
เหนื่อยหน่อยนะที่รักคนธรรมดาอย่างฉัน เหนื่อยหน่อยนะที่ต้องฝ่าฟันร่วมทางกันไป ได้ไหมช่วยรอหน่อยอดทน อีกนิดหนึ่งต้องมีวันใดวันหนึ่ง จะพาเธอไปถึงในวันของเรา
โอ้ ขอบคุณค่ะ หล่อเลยอ่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณหนึ่งณรงค์วิทย์นะครับ
ค่ะ
นักแต่งเพลงที่ต้องเชื่อว่าได้ยินเพลงครั้งแรกนะครับ เป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริง
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
หลายคนนะคะอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาพี่หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าได้เห็นผลงานเนี่ยโหทุกคนต้อง
ครับ
ติดใจแน่นอนเลยนะคะว่าที่ผ่านมาพี่หนึ่งทำผลงานมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ
ลองไปชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ
หนึ่งณรงค์วิทย์ เตชะธนวัฒน์ เรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เคยเป็น AE อยู่ 2 ปี เริ่มแต่งเพลงครั้งแรกเมื่อตอนเรียนอยู่ปี 2 โดยแต่งให้กับวงออโตบาน ในเพลงที่ชื่อว่าเธอคือเสียงเพลง และก็แต่งมาอย่างต่อเนื่อง โดยผลงานที่สร้างชื่อมีทั้งเพลง ยิ่งรักเธอของโดมปกรณ์ลำ หรือเพลงแอบมีเธอของลิฟกับออย และผลงานอื่นๆอีกมากมาย แต่ผลงานที่ทำให้คนรู้จักกับหนึ่งณรงค์วิทย์มากขึ้น ก็คืออัลบั้ม Sleepless Society โดยมีเพลงที่ติดหูคนฟังอย่างเช่น เพลงเรื่องบนเตียง
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้
หรือเพลง Music Lover
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเคลงบรรเลงลงไป
และหลังจากนั้นก็มีผลงาน Sleepless 2 และ 3 ออกมาอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้หนึ่งณรงค์วิทย์ก็ยังจะมีอัลบั้มออกมาอย่างต่อเนื่อง ให้แฟนๆได้ติดตามชมกันค่ะ
โอ้โห หลายคนนะคะ เห็นผลงานของพี่หนึ่งแล้วเนี่ยต้องร้องอ๋อแน่นอนเลย
ครับ
Sleepless Society โหดังมากๆเลย
พี่หนึ่ง
แต่ว่าก่อนอื่นต้องมาถามพี่หนึ่งก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ครับ
ค่ะว่าจุดเริ่มต้นของนักแต่งเพลงนี้มีมานานขนาดไหนแล้วคะ
ก็นานแล้วครับย้อนกลับไปตั้งสมัยเรียนเราเห็นพี่ดิมสีฟ้าเห็นพี่ดิมติดพงเรา
ครับ
อ๋อ
รู้สึกว่า
อ่า
เราก็อยากทำแบบนี้ได้บ้าง
อยากเก่งแบบเขา แต่วันนี้มาที่รายการของเราใช่ไหม
เรานะครับ
อ่าใช่
คะแหม
แต่ง
ครับ
วันนี้
เพลงเราแต่งเพลงให้พี่หนึ่งไม่ได้หรอก
เราต้องแต่งบ้านให้เท่านั้น
ใช่ครับ เราต้องแต่งบ้านนะครับ
ดีกว่าครับ
วันนี้พี่หนึ่งให้เราแต่งอะไรให้คะ
คอนโดครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบ้านของคนช่างเหงาจะเป็นยังไงครับ
นี่แหละครับคนเหงาครับ
อืม
นี่แหละเหงา เหงาเหงา นี่แหละความจริง